ห้องน้ำห้องทาเพื่อนพี่น้องก็ถ่ายห้องน้ำก่อนก็อ่อนสอนห้องน้ำ <laughs> ป้าดห้องน้ำนะอีพ่ออีแม่ก็เอ้ยเบิ่งด้วยป่ะมองเหี่ยวนะมาเฮ็ดดีแท้วะเนาะโอ้ยหากินคนเอ้ยมาเฮ็ดดีแท้วะเฮ้ยพูดนะเป็นป๊อกเป็นป๊อกเอาพูดได้มาปานพี่ลอกแท้นี่ <laughs> ค่อยเองค่อยเองพี่น้องอื้อหือพูดนะป้าดกระจกกระบานบักไงอีพ่ออีแม่เขาเอ่ยว้าน้ำยาล้างมือก็หอมห่วยๆค่อยล้างแล้วกินสมุนไพรคือจังกินตะไคร้นี่ละพี่น้องโอ้ยโรงแรมบักใหญ่บักเตห้องนะห้องน้ำมาอืมติดไฟหงอามตามนะห้องน้ำกระไรนี่ผู้ใดอยู่ในสวมบอกเขามาเว้าดังครับ <laughs> อืมโอ้ยนอนก็ได้สะอาดกว่าห้องนอนค่อยอีกอืมกลิ่นหอมห่วยห่วยบ่ได้กลิ่นเหม็นขี้เหม็นตดพองี้พอเลยนี่นะสะอาดจริงพี่น้องอืมเปิดประตูเบิ่งก่อนนะเอ๊ะหัวเฮ็ดดีครับพี่น้องเออดีเก่งดีเก่งนี่นะโอ้ยโอ้ยแม่นอีหยังนี่นะฟัดล้างมองนี่ติอ้าวโอ้ยว่ะมองล้างดักล้างก้นก็มีพี่น้องโคตรแล้วมันล้างดักให้เราพร้อมก่อนนี่นะเห็นบ่ให้ค่อยสำรวจก่อนเอออันนี้โกดตินะค่อยลองโกดเบิ่งก่อนนะโอ้ยเฮ็ดบ่เป็นเออมันสิเป็นเซ็นเซอร์ติพี่น้องอืมแม่นบ่มันล้างดักล้างก้นนะเอาบ่นี้นะหรือซะใดเว้าสู่ค่อยฟังแน่เออหรือว่าเอาทิชชู่เช็ดเอานี่นะอืมโอ้ยเช็ดเอานี่ก็บ่มักปานใดเด้อเขาทิชชู่เช็ดดักแฮงติดดักขี้ติดดัก <laughs> แต่ว่าความอลังการนี่อืมพี่น้องเอ้ยค่อยอ่อนสอนนี่เด้อมากรุงเทพโดนๆมาเฮียนึงมาแล้วก็ถ่ายแม่นคักๆก็นอกถ่ายฮอดห้องส้วมห้องขี้ <laughs> อืมโถอีพ่ออีแม่ก็เอ๋ยใหญ่กว่าห้องนอนเฮาอีกเนาะโอ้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 ยอ่อนสอนห้องน้ำนี่คันอันน้ำกอกน้ำเดมือไปไล่รถก่อนนี้นะไล่รถก่อนนี้นะเอ้าบ่เอาออกกับบ่เสานี่นะจนว่าเท่าเฮาออกนะเสาแม่นั่นมูจักความเก่งเออเอออัตโนมัติพี่น้องว่าแต่เดไปปึ๊บไล่พดนี่นะเอาไล่นั่นเห็นบ่นั่นอืมบ่เอาออกกับบ่เสาอย่างว่าฮู้จักความเก่งนั่นเสารถ <laughs> ล้างมือสิไปหากินเขาก่อนบัดนี้พี่น้องเว้าเพิ่นขี้เพิ่นเหี่ยวนั่นเฮ็ดแต่โดนแล้วล่ะค่อยอ่อนสอนแล้วแล้วเขาก็บ่ไปเดี๋ยวก็เลยละทายก่อนเนาะว่าขี้เหี่ยวเสร็จแล้วแต่งทาข้อทายก่อนพอดีบ่มีคน <laughs> นี่นะแต่งงานอยู่โรงแรมอยู่กรุงเทพจากว่าโรงแรมอีหยังบ่ได้อ่านฮอดชื่อก็ก็มานำเพิ่นพี่น้องออกไปก่อนคนหลายอยากอายเขาสิว่าเป็นบ้าพี่บ้ามาถ่ายถ่ายฮอดห้องส้วมห้องขี้บันไดเลื่อนพี่น้องไปซ้ำซ้ำนี่ละซ้ำนี่ละ